เดือน
ต่อเดือนนี่คือพื้นที่เท่าไหร่อะคะที่ปลูกผัก
พื้นที่ที่ปลูกผักสะระแหน่นี่ประมาณ4 ไร่
4 ไร่
แล้วก
กุ้ย็ช่าย
กุ้ยช่ายประมาณ2 ไร่
2 ไร่
แต่มันจะปลูกหมุนเวียนกันเพื่อจะให้ผักสวยได้มาตรฐาน
วิกฤตโควิดมีปัญหากับชีวิตของลุงกับยายไหม
มีพอสมควรในเรื่องการสั่งผัก
อ๋อ อ๋อ
นี่จะลดน้อยไป
อ๋อลดน้อยไป
ประมาณหลายเปอร์เซ็นต์กัน
หลายเปอร์เซ็นต์แต่ก็เราก็อยู่อย่างพอเพียงเราก็มีชีวิตอยู่ได้
ครับผมครับผม
แล้วครอบครัวเนี่ยคืออยู่กับตายายไม่มีลูกเหรอคะ
ไม่มีครับผมไม่มี
อ๋อไม่มีลูก
หลานและอยู่กรุงเทพนานๆจะมาช่วงโควิดนี่จะไม่ได้มาเลย
ช่วงโควิดไม่มาเลยนะคะ
ใช่ครับ
เราดำเนินชีวิตในทุกวันนี้เหงาไหม
ไม่เหงาครับเพราะว่าผมมีธรรมะประจำใจไงสวดมนต์แล้วก็ไหว้พระนั่งทำสมาธิ
เพราะ อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ไม่เหงาก็มีลูกๆก็คือหมา 3-4 ตัวเป็นเพื่อน
อ่า
แล้วก็มีเพื่อนบ้านที่รักใคร่มีเหมือนลูกเหมือนหลาน อย่างเด็ก2 คนที่มาทำงานอยู่เนี่ยเขาจะเรียกผมพ่อเลยแหละเพราะว่าผมดีกับเขาไง
อ่าอ่า อ่า แล้วด้วยวัย69 ปีนี้ดูแลตัวเองไงถึงแข็งแรง
ก็ขี่จักรยาน
ปั่นจักรยานค่ะในพื้นที่ที่เป็นธรรมชาตินี่เนาะ
ครับผม ครับผม
ข้างหลังเราก็คือเขา
ครับ
อะไรอ่ะ
ก็ตรงนี้มันจะเป็นมาจากดอยอินทนนท์
อ๋อนี่คือดอยทางหลังเราค่ะ
ดอยอินทนนท์ตีนมันแล้วก็ไปออบหลวง
ทางนี้ก็คือไปอุทยานแห่งชาติออบหลวงนี่คือตอย
ออบหลวงครับผม
ตีนดอยอินทนนท์
ตีนดอยอินทนนท์
นะคะนี่คือธรรมชาติล้วนๆเลยลุงถึงมีเขาเรียกว่ามีความสุขกับการทำงานเขาเรียกปลูกผัก
ครับผม ครับผม ครับผม
พืชสวนครัว นอกจากพืชสวนครัวแล้วเราคิดจะปลูกไม้ผลบ้างไหมคะ
มีครับมีหลายอย่างที่นี่ก็จะมีแก้วมังกรหลายสีเอลซัลวาดอร์มั่งแล้วก็มะยงชิด
อืม อืม อืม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 
มะม่วง แล้วก็กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมส้มโอ
แล้วพวกนี้ไปขายส่งที่แมคโครหมดไหมคะ
ก็มีบางส่วนแต่เขาจะมารับเอาที่นี่คือ
อ๋อแมคโครเดินทางมารับเองเลยที่นี่เหรอ
ไม่ใช่ครับจะมีซับอีกซับหนึ่งของโลตัส
อ๋อมีซับ
ผมส่งอยู่สองที่
ที่เป็นไม้ผล
ครับผม
ส่งสองที่ส่วนอันนี้เขาก็มารับเหมือนกันใช่ไหมคะ
รับฮะมีกุ้ยช่ายแล้วก็แต่
อ๋อ มีหน้าลุงขับรถไม่เป็น
ไม่เป็น
ถึงว่าไม่เห็นมีรถกระบะที่จะใช้
มีครับมี
มีแล้วใครขับให้อ่ะ
ก็น้องที่มาเก็บผักเนี่ย
อ๋อน้องก็คือเราจ้างเขา
ครับผมเป็นลูกน้อง
จ้างอ๋อมีลูกจ้างเพื่อว่าไม่งั้นจะไปส่งผักได้ยังไงบางที่เนาะที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านด้วยนะ
ครับผม ครับผม
อ่ะก่อนจะจากกันไปสำหรับลุงคนดีสีสังคมนะคะชีวิตเรียบง่ายแล้วก็มีความสุขกับรายได้ต่อเดือนหลายเท่าไหร่นะ
ประมาณ10,000 กว่าบาทเดือน
10,000 กว่าบาทสองคนตายายก็อยู่ได้เนาะ
อยู่ได้ครับลูกน้องด้วย
แล้วถ้าใครคิดจะมาปลูกผักอย่างลุงลุงมีอะไรสอนเขาไหม
มีครับมีขอให้เข้ามาก็ทุกอย่างจะแนะนำให้เป็นผักอินทรีย์ที่นี่ปลอดสารพิษ 100%
ว่า ปลอดสารพิษ
เพราะว่าเข้าแมคโครนี่ต้องตรวจสารตลอด
เรียกว่าถ้าใครจะเดินทางมาที่นี่ลุงสอนให้ด้วยนะให้ฟรีนะมะ
ได้เลยได้เลย ได้ฟรีได้มาเลย
อ๋อได้เลยเกิดมีคุณผู้ชมสนใจนะคะ ผ่านมาเชียงใหม่แวะมาหาลุงแป๊ะคนดีสีสังคมของที่นี่เขาใช้ชีวิตเรียบง่ายค่ะ
ครับผม
ไม่ต้องอยู่หรูดูแพงเนาะ
ครับผม
แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วเนาะเพราะผ่านมาหมดแล้วชีวิตก็คือ
ครับผม ครับครับ
เป็นกระเป๋ารถเมล์ก็เป็นมาแล้วขายของทุกอย่างเอาหมดเอาหมด
เป็นมาแล้ว เอาหมดเอาทุกอย่าง
ณวันนี้คือเศรษฐกิจพอเพียงตามองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนาะ
ครับครับ
คือ อะไรนะผักสวนครัว
พืชผักสวนครัวรั้วกินได้
รั้วกินได้ตอนนี้กับสร้างชีวิตให้ลุงอยู่กันอย่างมีความสุขนะคะ
ทุกอย่าง ครับผม
อ้าวคุณผู้ชมคะก่อนจะจากกันไปให้ลุงแป๊ะฝากอะไรให้คุณผู้ชมนะคะ วันนี้เราดิฉันลาไปก่อนสวัสดีค่ะลุงแป๊ะฝากัไว้เลยค่ะ
คร บครับครับก็มีศีลสมาธิปัญญาที่เราจะอยู่กับเขาได้เนี่ยคือจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยจะเจริญรุ่งเรือง ขอให้ทุกอย่างที่เราทำนะทำด้วยใจจริง อย่าทำเพื่อแล้วก็ท้อถ้าท้อเมื่อไหร่เมื่อนั้นนะชีวิตเราจะไปไม่รอดขอให้ทุกคนมีความขยันขันแข็งและที่ขาดไม่ได้ก็คือศีลสมาธิปัญญาต้องมีอยู่ในตัวเรา
สาธุค่ะ
สาธุสาธุสาธุสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่คือลุงแป๊ะค่ะ นายสมชายจันวันเพ็ญค่ะสวัสดีค่ะ
จันทร์วันเพ็ญครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ